สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพยาธิกันดีกว่า พยาธิเนี่ยมันเป็นตัวเล็กตัวเล็กที่แอบอยู่ในร่างกายเรานะครับ แต่พวกมันไม่ได้อยู่แบบธรรมดานะ เพราะพวกมันอาศัยอยู่ในร่างกายเราแล้วก็ทำให้เราไม่สบายได้ พวกมันมีหลายแบบเลย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงพยาธิตัวกลมกัน พยาธิตัวกลมมีหลายแบบเลยนะครับ เริ่มจากพยาธิไส้เดือน พยาธิไส้เดือนมันไม่ได้เหมือนไส้เดือนในดินหรอกนะ แต่เป็นตัวพยาธิที่แอบอยู่ในลำไส้ของเรา ตัวมันยาวๆ สีขาวๆ เหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยล่ะ ถ้าเรากินอาหารหรือดื่มน้ำที่มีไข่ของพยาธิตัวนี้อยู่ พวกมันจะฟักออกมาเป็นตัวเล็กตัวเล็กในท้องเรา แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นตัวใหญ่ ถ้ามีเยอะๆ ก็จะทำให้เราปวดท้อง ท้องอืด หรือไม่ก็ไอออกมาเป็นพยาธิเลยล่ะ น่ากลัวจังเลยใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นพยาธิปากขอครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามีปากขอ มันใช้ปากขอเกี่ยวผนังลำไส้ของเราแล้วดูดเลือดเรากิน ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ พยาธิตัวนี้เราจะได้มาจากดินที่สกปรก ถ้าเราเดินเท้าเปล่าไปโดนตัวอ่อนของมัน ตัวอ่อนมันจะเจาะผ่านผิวหนังเราเข้ามาในร่างกาย แล้วมันก็จะไปอยู่ในลำไส้ ดูดเลือดเรากินจนทำให้เราโลหิตจางได้เลยนะครับ พยาธิแส้ม้า นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่ากลัวครับ มันมีรูปร่างเหมือนเส้นด้าย แต่ปลายมันยาวๆ เหมือนแส้ ตัวนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเรา ถ้าเรากินไข่ของมันเข้าไป มันจะทำให้เราท้องผูกหรือท้องเสียบ่อยๆ บางครั้งก็มีเลือดออกมาด้วย น่ากลัวจริงๆ พยาธิเส้นด้าย พยาธิตัวนี้เล็กๆ แต่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ พยาธิตัวนี้มักจะอยู่ในลำไส้ใหญ่แล้วก็ออกมาวางไข่ตรงทวารหนัก ทำให้เราคันๆ ตอนกลางคืนครับ เด็กๆ อย่างพวกเรามักจะเป็นกันเยอะเลย ถ้าคันมากๆ ก็ต้องรีบไปหาหมอเพื่อรักษานะครับ มาถึงตัวที่น่ากลัวสุดๆ อย่างพยาธิตัวจี๊ด ตัวนี้เป็นพยาธิที่เราจะได้จากการกินเนื้อสัตว์ดิบๆ โดยเฉพาะปลา มันจะเคลื่อนที่ผ่านเนื้อเยื่อต่างๆ ในร่างกายของเรา ทำให้เราปวดบวม ถ้าเคลื่อนที่ไปถึงระบบประสาทก็อาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงมากๆเลยครับ ฟังแล้วน่ากลัวสุดๆ พยาธิฟิลาเรีย หรือพยาธิที่ทำให้เราเป็นโรคเท้าช้าง ตัวนี้จะถูกยุงกัดแล้วปล่อยตัวอ่อนเข้ามาในร่างกายเรา มันจะทำให้เนื้อเยื่อของเราบวมโตผิดปกติ ทำให้ขาหรือแขนของเราใหญ่โตเหมือนช้างเลยครับ ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องของพยาธิตัวกลมครับ เพื่อนๆ ฟังแล้วอย่าลืมรักษาความสะอาด ล้างมือก่อนกินอาหาร และอย่ากินของดิบๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเจอพยาธิเหล่านี้ในตัวเราครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ